เชื่อมต่ออีกครั้งตกหลุม ไงเจนิวดีครับเจนิว ถ้าดูได้ตาเปล่ายิ่งกว่านี้อีกนะ ในโทรศัพท์ไม่เท่าไหร่ ป้าทองดีครับป้าทอง เมืองในม่านหมอกนะครับอันนี้เป็นนาที่มาถ่ายนก จะไลฟ์ไม่นานนะครับเดี๋ยวจะออกไปถ่ายนกอีกนะฮะ เห็นว่า ตื่นมาเห็นหมอกมันหนาก็เลยรีบออกมาไลฟ์นะครับ ตรงนั้นมีนก2ตัวนะครับมองไปเห็นไหม นกกระแต2ตัวนะครับ เนี่ยดำๆเนี่ยนกกระแตนะครับ จะมาอะไรสัก ไม่เกิน30นาทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปข้างนอกนะ ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้กินข้าวเลยครับ ฝ่าหมอกออกมานะครับระหว่างทางก็ มองแบบระยะประมาณ50เมตรเนี่ยไม่เห็นนะ หมอกนะหมอก มันไม่ได้มีทุกวันนะ ถ้าควันมันก็ต้องมีทุกวันใช่ไหม อันเนี้ยมันจะแบบ เนี่ยวันนี้เพิ่งมี พออากาศมันอุ่นแล้วก็ มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ที่นี่มันก็มีมานานแล้วนะครับ บางทีก็มีวันสองวันนะ ช่วงที่หายหนาวไปใหม่ๆนะครับแล้วอากาศมันอุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าอยู่ เนี่ยอะไรกรุงเทพไม่มีแบบนี้ ขี่มานี่แบบขนตาเปียกเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาขนตานี่แบบน้ำเกาะเลยเพราะว่ามันแบบเหมือนเป็นไอน้ำนะ สวยสวยชอบแล้วสิ แนวนอน เสียดายได้เป็นแนวนอน ไม่ ได้ปรับนะครับ นี่ดู มองไปถึงเห็นแค่คันนาฝั่งนั้นนะครับแล้วเลยนั้นก็ไม่เห็นแล้ว สวยสวย เหม็นขี้เป็ดนะครับ ตรงนี้เขาเลี้ยงเป็ดเนี่ยมอง บ่าวสมะพรขนตาเปียก ไอ้น้ำเลยไอ้หมอกมันเกาะ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนเหม็นขี้เป็ดนะ เหม็นขี้เป็ด เนี่ยมันเริ่มลงจัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวกุญแจรถ แป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวไปทางหัวมุมนู้นนะครับผม ไม่ไกลฮะ นี่ตรงนี้เป็นนาเขียวๆนะครับผม นี่ถ้าผมเข้าไปในนู้นผมก็จะอยู่เข้าไปในหมอกกันนะ เป็นมือก่อนเป็นมือก่อนนะครับผมภาพจะสั่นๆหน่อยเดี๋ยววางนิ่งๆก่อน โอเค นี่ครับถ้าตรงเข้าไปนี่ก็เป็นทางเข้าไปอีกนะแต่ว่าจะมองไม่เห็นทางแล้ว คุณกาสวัสดีครับผม นี่ ทะเลหมอกใกล้กรุงเทพนะครับไม่ต้องไปไกลนะ ไม่ต้องไปอยู่ ไม่ต้องไปถึง อะไรนะ ไม่ต้องขึ้นเขานะครับไปชมทะเลหมอกนะครับเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเราก็มีทะเลหมอก นะเจ๊อูดีครับเจ๊อู นะครับเดินเข้ามาในทะเลหมอกเลย เนี่ยอยู่ติดกรุงเทพมันยังมีทะเลหมอกเลยเจ๊อุ ไม่ต้องไปขึ้นดงขึ้นดอยแล้วนะครับ อันนี้มันมีมา หลายปีแล้วนะแต่ว่าไม่ได้มีบ่อยแค่นั้นเองนะ ปีหนึ่งหนสองหนนะครับผม มีรถกำลังออกมานะเห็นไหม นี่รถกำลังวิ่งออกมาคันหนึ่ง นะรถวิ่งออกมาจากสายหมอกแล้วนะครับหนึ่งคัน คุณวันปิ้วปิ้วสวัสดีครับผม นี่รถวิ่งออกมาจากสายหมอกนะครับผม มาแล้วไปแล้วคันหนึ่งนะครับออกมาจากสายหมอกนะครับ เจ๊ไรค่าพี่ไรค่าหมอกเยอะ ทักทายบรรยากาศสวรรค์บนดิน <laughs> ทักทายทุกท่านนะครับจากเจ๊อูนะครับบ่าวสมพรสบายดีเจ๊ไรเจ๊นิวพี่ไร ให้เข้าไปอีกเหรอ นี่ครับ นานี้ก็ มาถ่ายนกไปเมื่อ อะไรล่าสุดหรือเปล่า ตอนนี้นามันเริ่มเขียวนะครับนกมันไม่ค่อยนั่นละ ถ้านากำลังแบบ ตีดินหรืออะไรเงี้ยนกจะลงเยอะ อันนี้เขาหว่านขึ้นมาต้นยาวอย่างนี้แล้วนกไม่ค่อยลงแล้วนะ ไม่รู้จะไปถ่ายนกที่ไหนเร็วนี้นะครับ วันนี้ก็เลยชิงออกมาไลฟ์สดเพราะว่าหมอก คุณนิวคุณทองใบครับจากวันวันปิ้วๆนะครับ ทะเลหมอกนะครับ ใกล้กรุงเทพ คุณนุ้ยสวัสดีครับผม ติดหลงทางอยู่ครับคุณนุ้ยไม่รู้ไปทางไหนนะครับ ระหว่างทางก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนี่ขาวขรุหมด ตอนนี้ด้านหลังนี้หนามากนะครับผม ด้านหลังนี้หนามากมองไปด้วยตาเปล่านี่แบบ ต้นไม้ข้างหน้านี่เลือนลางทีเลย ออกซิเจนบริสุทธิ์อันนี้หรือไม่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมปิดจมูกไว้นะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า มันก็ต้องมีแบบพวก ฝุ่นละอองนะผสมอยู่นะครับ รถใครวิ่งเข้ามาเอ่ย คุณวัน ผมว่าถ้าตรง ช่วงนี้อากาศจะไม่น่าจะบริสุทธิ์มากนะครับ เดี๋ยวมีรถวิ่งเข้ามาคันหนึ่งแล้ว เอาละรถคันนี้วิ่งเข้าไปในม่านหมอกแล้วนะครับผม หนาวไหม ไม่หนาวครับ เมื่อกี้ขี่ ตากลมมาก็เย็นๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้อากาศมันอุ่นนะครับหมอกลง หายเข้าไปในม่านหมอกแล้วนะครับ สาทรมองไปขาวเหมือนกันค่ะฝุ่นPM ขาวยอดตึกใช่ไหมฮะ ถ้าขาวยอดตึกนี่จะเป็นพวกมลพิษนะ อันนี้ขาวยอดหญ้าเลยครับ ขาวยอดหญ้าเลย เสียสวัสดีครับเสีย พี่วันนะครับบ่าวสมพรจากคุณวันปิ้วปิ้ว พี่นุ้ยครับจากเสียครับ พาชมหมอกนะครับวันนี้เช้านี้ เมืองในม่านหมอก ยายบัวเผื่อน <laughs> คุณนุ้ยบอก เป็นต่อค่ะคุณเป็นต่อนะครับผมจากคุณวันสวัสดีท่าน เดี๋ยวผมไป กลางนาดีกว่าเนาะไป เดี๋ยวผมจะไปตรงกลางคันนานะครับผม วันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวนะ เสียสำราญ วันนี้ไลฟ์เป็นแบบพิเศษนะครับผม ที่ไม่เป็นเวลานะครับผม เดี๋ยวไปนู้นเลยครับ เข้าไปในม่านหมอกแล้วนะครับ โอ้ยกันสั่นต้องเข้าแล้วนะครับผม <laughs> กันสั่นเข้าแล้วเข้านะครับ ไม้กันสั่นไม้กิมบอลนะครับ ยินดีรับนะครับ โอ้โหยิ่งเข้ายิ่งลึกนะยิ่งหนานะครับผม เราอย่าเข้าไปข้างในเลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ พี่ไก่สวัสดีครับพี่ไก่ ยิ่งเข้ายิ่งหนา โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย สะเทือนนะครับผม สัญญาณดีไลท์ไม่สะดุด โอเคเอาแค่ตรงนี้ก่อน ครับจอดหลบๆหน่อยนะครับ ครับผมก็เข้ามาข้างในพอสมควร ข้างในเข้าไปได้อีกนะฮะแต่ผมไม่กล้าเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อปลานะครับมองไม่เห็นน้ำเลย พี่ไก่แม่นิวนะครับสวัสดีครับพี่ไก่สัญญาณดีไลท์ไม่สะดุดคุณไก่พี่ไก่จากคุณนุ้ยมันก็มีบ้างครับที่สะดุดนะครับอันนี้มันเป็นที่โล่งนะครับ ครับเมืองในม่านหมอก เดี๋ยวสัก20 นาทีพอกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม ไปทำภารกิจนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำกินข้าวเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็อีกสัก10 นาทีแล้วกันนะครับพาชมหมอก หมอกข้างกรุงเทพนะครับหมอกข้างกรุงเทพ นะครับเราไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัด นะครับ เป็นไง นี่ คุณวันสำลักกาแฟคอมเมนต์ <laughs> คุณนิว วันสำลักกาแฟคอมเมนต์ หลังหลุดเข้าไปในมิติหนึ่ง ไม่แน่นะเราอาจจะแบบมีโลกคู่ขนานกันนะแล้วเราก็แบบเข้าไปในหมอกใช่ไหมแล้วไปโผล่อีกทีโลกหนึ่ง นะโลกที่มีแต่สาวสวยนะครับ ตายคาอกนะครับเฮ้ยตุยคาอกนะครับ ฟ้าไปนู่นไง นี่คือนาพึ่งวันนะต้นข้าวก็ ขึ้นมาสัก 2-3 นิ้วแล้วนะครับ หนาวหนาวพี่เสน่ห์นะครับ น้องนุ้ยจ้า หนาวหนาว พี่หนาวหนาวใจเหรอพี่เสน่ห์ คุณเสน่ห์พี่เสน่ห์เจอุพี่ไก่ เหมือนทางที่ผมเข้ามานะครับก็มองไปก็ไม่เห็นทางนู้นเหมือนกัน หามาคิดได้ไง <laughs> เขาเป็นอย่างนี้แหละครับเจนิวเขาแบบ เขาเป็นคนที่บางครั้งที่เราก็คาดไม่ถึงนะครับ ใช่บางทีเขาก็คิดไม่ได้นะ <laughs> บางเรื่องเขาก็คิดไม่ได้ครับบางเรื่องเขาก็คิดได้ สวัสดีจัดเต็ม สวัสดีทุกบ้าน จัดเคลียร์งานเอาเลยพี่เน่ทำงานไปเลยนะครับ พี่เสน่ห์พี่เสน่ห์บ่าวสมพรพี่เสน่ห์ ผมอยู่ตรงนี้นานผมจะเป็นอะไรไหมนะ แต่ผมปิดจมูกไปนะ เอาผ้าปิดไว้2ชั้นแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรไหม ขำพาขำแต่เช้าสงสัยวันนี้จะรวย <laughs> นี่ มองไปไม่เห็นน้ำเลยบ่อปลา ตรงนี้โอ้ยบางทีมันก็แบบมาเป็นแบบ มันเป็นคลื่นๆมานะบางทีก็หนาบางทีก็บางนะครับ ชมนะเนี่ยชม ผมเลยบอกชม <laughs> หมุนมากนะหมุนไปหมุนมาเวียนหัว <laughs> เนี่ยผมเป่าออกไปผมก็ต้องฝ่าหมอกออกไปนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ ไม่ได้เว้นเลยนะไม่ได้เว้นไม่ได้เลาะเลย เดี๋ยว วันนี้หาออกถ่ายคลิปไม่รู้จะได้คลิปไหมวันนี้ออกมาเห็นนก2ตัวเชื่อไหมเช้านี้ ยังไม่รู้เลยจะไปถ่ายอะไรนะครับ กลับมาต้องทำคลิปเคลียร์คลิปอีก คุณวันคนสวยขอให้รวยขอให้ปังๆเลยๆค่ะ มีมอเตอร์ไซค์เข้ามา1คันนะครับมองเห็นไหม ไม่เห็นนะครับ มอเตอร์ไซค์วิ่งมา1คันไม่เห็น เมืองในม่านหมอก ท้องร้องแล้วหิวก๊อกจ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 อก โอ้ นี่แค่ตรงนี้ก็จะไม่เห็นแล้วนะครับแค่ตรงเนี้ย เหมือนมันจัดขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งสายยิ่งจัดนะครับ ตอนนี้ผมจะมองไม่เห็นทาง <laughs> ถามเขาสิว่าในนั้นมีอะไร <laughs> ไม่มองไม่เห็นคนนะครับผม สวัสดีทุกบ้านมารวมนะครับขับรถคุณกาขับรถอยู่นะครับผม จะบ้านขึ้นไม่เป็นเวลาอ๋อเดี๋ยวกลัวหมอกมันหายนะครับก็เลยรีบมา คุณหญิงใหญ่สวัสดีครับผมอีก5 นาทีครับไม่ต้องห่วงครับอีก5 นาที เนี่ย มีรถวิ่งเข้ามาคันหนึ่ง โอ้ยมือจะเป็นตะคริวนะครับผม ระวังหลงทาง ยังหาเจอหลงเธอนี่น่ากลัว ใช่หลงเธอไม่รู้จะทำยังไงคุณหญิงใหญ่จากคุณพี่ไก่นะครับ ตอนนี้รถวิ่งเข้ามาหนึ่งคัน เดี๋ยวถ่ายมุมนี้มั้ง วิ่งเข้าแล้ว วิ่งเข้าไปในม่านหมอกเลยครับ คุณกาหลงเธอเคยผ่านมาแล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับการหลงผิดหลงทางนะครับ ทุกคนต้องก็อาจจะต้องมีโมเมนต์นี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้กับเรื่องนี้ยังไงนะครับผม คุณพี่ไก่ค่ะคุณเป็นต่อเจ้านะครับ สิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียนนะครับ ย้อนไปแก้ไขไม่ได้ครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ศึกษา สิ่งที่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็เอามาปรับปรุงนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าลืมไหม อาจจะลืม บางสิ่งบางอย่างไปครับแต่สิ่งที่ไม่ลืมคือบทเรียนนะครับ ยายน้องไอคิวนะ ยายน้องไอรินนะครับสวัสดีครับผม บ่าวสมพรนะครับจากคุณหญิงใหญ่นะครับแม่ทองใบคุณหญิงใหญ่เป็นต่อเจ้าพี่หญิงบ่าวสมพร คุณหญิงใหญ่จ้ายายน้องไอรินนะครับอีก3 นาทีนะครับผม วันนี้พาชมทะเลหมอกใกล้กรุงเทพนะครับ เอ้ยยายน้องนะครับผม ยายน้องค่ะคุณหญิงใหญ่ สวัสดีค่ะยายน้องไอรินนะครับจากเอนิวนะครับ พี่ไก่ยายน้องไอรินคุณวันค่ะคุณหญิงใหญ่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ทะเลหมอกใกล้กรุงเทพ กล้องไม่ยอมโฟกัสเลยเมื่อกี้นี้ พี่วาดสวัสดีครับพี่วาด เป็นไงพี่วาดดูหมอกบ้านผมเป็นไงบ้าง หมอกหนามากจ้า คนพี่ไก่ครับปะทงนิวนิวจ้า เดี๋ยวผมจะต้องไปอาบน้ำกินข้าวนะหิว นี่ให้พี่วาดดูก่อนนะครับ เป็นไงบ้านผมเป็นอย่างนี้ บ้านพี่วาดเป็นยังไงนะครับ นี่คือจังหวัดนครปฐมนะ นครปฐม คอนทมคอนทม โอ้โห ออกหนา เอาสมพรคุณยายวาดนะครับ พี่นิวพี่ไก่คุณหญิงยายน้องคุณวันพี่ทองใบยายวาดย่าลุงสำราญ จากคุณกานะครับบรรยากาศดีมากค่ะ หมอกลงหนาจังถ้าอากาศอุ่นนะครับจากหนาวแล้วมาอุ่นเป็นรอยต่ออากาศจะเป็นหมอกอย่างนี้ครับ ยายน้องไอรินค่ะยายวาดยายวาดนะครับน้องกาซ่าครับยายน้องไอรินน้องกาจากยายวาดนะครับอาบน้ำยังไม่อาบ โดดไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับปลาขยงตำเอานะครับ ปลาขยงเยอะ เบาสมพรดีจ้านะครับผมพี่เสวกนะครับดีครับแม่นิวยายวาดนะครับ สวัสดีปู่มัดรวมนะครับ อ้าวไปตลาดใช่ไหม ปู่ไปตลาดอยู่ สวัสดีคุณปู่ค่ะคุณปู่มานะครับมีปิงมีครับ มีปิงแน่นอนครับ องตากำลังดีเลยอ่ะ ใกล้ถึงเวลาลงซะแล้ว เดี๋ยวก่อนวันนี้ผมมี7-8 โมงนะครับจะ8 โมงละ59แล้ว นี่ หนาคนแถวนี้นั้นนะครับโอ้ ทางออกก็เริ่มจะหนาขึ้นทุกทีทุกทีนะครับทางออกของเรา นะครับ จากที่เห็นเงาต้นไม้ตรงนู้นเริ่มไม่เห็นแล้วนะครับ พยานปิง โอ้ เดี๋ยวผมจะไปลงไลฟ์ข้างนอกกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะขี่ออกไปนะครับ ผมจะขี่รถออกไป เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ ว่ายน้ำโชว์ ไม่ว่ายครับผม น้ำลึกแค่ หัวเข่านะครับใครจะไปว่ายนะครับ อีกใสใช่ ขอเปลี่ยนมือก่อน กลับบ้านถูกไหมนี่ไม่รู้ลองดูกันครับ คุณหญิงหญิงสวัสดีครับคุณหญิงหญิง โอ้ยถนนเรียบๆนะครับผม อยู่บ้านนอกก็อย่างนี้แหละครับ <coughs> กันดารนะครับผม <laughs> โอ้โห มองไม่เห็นทาง ทักกันไปก่อนนะมองทางก่อน มองไม่เห็นทางออกเลยอะ โอ้ยขนตาเปียกนะครับ <laughs> ขนตาเปียกหมดเลยนะครับผม <coughs> โอ้หนากว่าเดิมเยอะอีก เยอะเดิมอีกแล้ว เป็นไง โอเคเอาตรงนี้แล้วกันนะครับผม ออกไปมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดทางเลย นะ โอ้ขนตาเปียกหมดเลยนะครับ มันเป็นแบบไป ไอ้น้ำนะครับ เป็นละอองน้ำนะครับ ขี่ออกมาแค่นี้ขนตาเปียกหมดเลยครับ คุณลูกจูนนะครับสวัสดีครับลูกจูน ทักทายกันนะครับคุณหญิงนะครับผม สมพรคุณหญิงนะครับผมลุงกันสวัสดีครับ ลงไม่ได้ <coughs> ลุงเพิ่งมาครับลงไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง จะได้ไปถ่ายนกไหมวันนี้ ลูกจูนนะครับลุงกันเจ้า แม่นิวค่ะคุณจูนลูกจูนนะ พี่ไก่ลูกจูนค่ะหนูจูน กินน้ำก่อนคอแห้ง หนูจูนคนสวยพี่ไก่ครับคุณหนูจูนยายน้องไอรินครับพี่ไก่ค่ะ ลุงกันเจ้าคุณหญิงใหญ่นะครับข้ามๆบ้างนะครับ น้ำตีขึ้น <laughs> น้ำตี ลุงกันค่ะนะครับคุณบุญยอยยายวาดนะครับ ลุงกันเนี่ยบ้านผมก็มีทะเลหมอกนะครับ เลยมา3 นาทีแล้วนะครับ ขออีก2 นาทีนะครับต่อเวลาให้ลุงกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำภารกิจนะครับผม วันนี้ก็เห็นบรรยากาศที่ถึงบ้านเลยนะ จังหวัดอะไรครับคุณวันครับ ใจน้องครับผมจากลุงกันครับ ขนตาเปียกหมดเลยนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยถ้าเกิดผมไม่เอาหมวกมานะหัวเหอเปียกหมดเลย นะ อันนี้ก็แค่คิ้วกับขนตาเปียกนะครับเพราะผมใส่อโม่งมา <laughs> ปิดหน้ามานะครับ พี่หญิงใหญ่ค่าลูกจูนนะครับ เชียงใหม่ อ๋อ เชียงใหม่ก็บ้านเดียวกับเจนิวนะ เจนิวคนลำปางแต่มาอยู่เชียงใหม่พี่เสน่ห์เชียงใหม่ เป็นต่อสวัสดีครับ อีก1 นาทีนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะขอตัวลงนะครับ วันนี้ก็ ตื่นมาเห็นหมอกหนาก็เลยคว้าโทรศัพท์ออกมาไลฟ์สดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับช่วงสายเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะไปถ่ายนก ไม่รู้จะได้ถ่ายไหมนกไม่มีนะครับแล้วหมอกอย่างนี้จะถ่ายเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม <laughs> พี่คอมมานดอยและคุณการพี่หนูจูนครับหนาวไหมคะ ไม่หนาวครับ เย็นๆเฉยๆนะมัน หมอกมันจะลงตอนที่ว่าเริ่มหายหนาวนะครับ จะเป็นแบบนี้ <coughs> พี่สปป พี่เสน่ห์ดีครับลูกหนูจูนนะครับคุณกาหนูจูนเสียนะครับ โอเคครับโบกมือได้เลยนะครับผมวันนี้จะขอตัวลงก่อนนะครับผม วันนี้ก็25 นาทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ ในหัวทักทายพี่เสมอเหรอ เฮียตรงนะครับคุณหญิงครับเสียเยวาดครับโอเคบ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ขอ ลงไลฟ์ทะเลเอ้ย ลงไลฟ์ม่านหมอกเพียงเท่านี้นะครับผมมาโชว์ชมบรรยากาศ บ้านผมวันนี้นะครับผมเป็นอย่างไรนะครับ ที่นี่ไม่ไกลกรุงเทพครับห่างกรุงเทพเพียงแค่1 ชั่วโมงนะครับผม <laughs> นะครับห่างจากกรุงเทพแค่1 ชั่วโมงยังได้รับบรรยากาศแบบนี้นะครับผม <coughs> โอเคครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ขออนุญาตลงครับ